โอ้โหซ้ายเป็น เหวอีกแล้ว ว้าววัวดีกว่า ไม่ใช่เหรอ
อ่าอันนั้นจะเป็นบ้านเล่าลือแต่เนี้ยยังไม่มีชื่อสุดปลายนู่นเลย
บ้านเราลือ โอ้ หินหินร่องมันจะไม่
สวัสดีครับทริปนี้ก็เป็นทริปต่อเนื่องจากทริปไล่ลุงนำครับวันนี้เราก็จะลงจากไร่ลุงนำแล้วก็จะไปพิชิตผาตัดกันครับผมช่วงเวลาสายๆสักประมาณเก้าโมงสิบโมงผมก็ได้เดินทางลงจากไร่ลุงนำครับลงไปที่หมู่บ้านนาแห้วแล้วก็เดินทางย้อนกลับไปบนเส้นทางที่เดินทางมาเมื่อวานครับ
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ เออหมามันหยุดรอไปเมื่อกี้
จุดมุ่งหมายของเราครับวันนี้เราจะไปที่ผาตัดซึ่งอยู่ที่เขาค้อครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเราก็ต้องผ่านภูเก้าง้อมแล้วก็ด่านซ้ายแล้วก็ลมเก่าครับเพื่อที่จะไปที่เขาค้อ
เก้าง้อมแคมป์วิวแคมปิ้งวิวขอขึ้นมาวนดูนิดนึงโอ้โห
ตรงนี้ก็เป็นที่พักที่เพิ่งเปิดใหม่ครับก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยแล้วก็มีที่พักให้บริการด้วยแล้วก็มีคาเฟ่ให้บริการด้วยครับน่าจะยังเปิดไม่นานครับตรงนี้เพราะว่าช่วงปีก่อนหน้านี้ที่ผมไปก็คือมันยังไม่เปิดครับตรงนี้แต่ตอนนี้เปิดแล้ว
วิวสวยเหมือนกันครับ โอ้ก็มีคนมานอน มีคนมานอนอยู่ โอ้วิวสวยวิวสวยครับตอนเช้าก็น่าจะมีทะเลหมอกเหมือนกัน
บรรยากาศมองเห็นวิววิวเดียวกับที่ภูเก้าง้อมเลยครับผมก็ตอนเช้าบรรยากาศก็จะดีมีทะเลหมอกให้ชมด้วย
วนกลับแป๊บ ไปเติมน้ำมันก่อนครับแล้ว ลองขึ้นไป survey ผาตัด <laughs> ไปได้ไปไปไม่ได้กลับครับ
พอดีมีงานแข่ง enduro ครับที่ผาตัดพอดีก็เลยแวะเข้ามาสอบถามเส้นทางก่อนนี้
เอ้า เฮ้ยเขาว่าไปถึงเหรอ
ยังยัง
เชิญครับพี่อ่าร่วมสนุกกันได้นะครับอยากจะทาน
มันขึ้นมันขึ้นทางไหนพี่
อันนะครับ
ขึ้นทางไหน
ขึ้น
ขับไปอีกเหรอไกลเหรอ
ประมาณท้ายหมู่บ้านครับ
ท้ายหมู่บ้าน
พี่จะรถขึ้นเหรอ
เออจะเออจะลองดู
ขึ้นไม่ไหว
ไม่ไหว
ครับ เนินเนินรับแขก มันเกตจริง ตรงอื่นอ่ะมันขึ้นได้จริงแต่ เนิน วี พี อ่ะมันค่อนข้างจะโหด
ชันเหรอ
ครับขึ้นไม่ไหวรถใหญ่ขึ้นไม่ไหวครับ
อ๋อ
เอาชีวิตรอดให้ได้
เห็นวี
มันมันต้องมี
จี เอสมาด้วย
มันต้องมีคนช่วยดึงครับนั่นขึ้นได้แต่ถ้าคือร่องมันลึก
อ๋อ ร่องมันลึก
อ่าใช่ครับร่องร่องที่มันขึ้นอ่ะแล้วเราเป็นยางเดิมด้วย
ถึงช้า
แรลลี่ผมก็ยังไม่เอาขึ้นเลย
ซ้อมปั้นสนามตัวจริง
อันนี้เรียกไม่ขึ้นเลยเหรอ
ไม่ขึ้นมันมีขึ้นได้ครับแต่มันต้องมีคนดึง
แต่ทีนี้มีเสื้อแจก
อ๋อ
มันต้องมีคนดึงช่วยเนี่ยออกตั้งแต่สามโมงเช้าเพิ่งเสร็จเมื่อกี้
ฟรี
โอ้
เพิ่งขึ้นเนินรับแขกเอ้ยเนินเนินวีเสร็จเมื่อกี้
เห็นบอกว่านะครับ
เคยขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ไม่เคยครับ
โอ้เฉพาะเฉพาะรับแขกที่แรกอะมันเป็นหินแล้วเป็นร่องผาเนี่ยโอ้โหแย่จัดเลยครับ
อ๋อ
เฉพาะรับแขกเฉพาะเนินแรกที่ผ่านจากไร่ไร่ของชาวบ้านแล้วขึ้นขึ้นเขาอะก็แย่แล้ว
สอบถามเส้นทางเสร็จก็ด้วยความที่อยากขี่ทางดินก็ครับเอาสักหน่อยครับก็เลย กะว่าจะขึ้นไปแค่เนินรับแขกก็พอครับจริงๆเส้นทางจากท้ายหมู่บ้านที่จะขึ้นไปที่เนินรับแขกนี่ก็สักประมาณ สาม สี่ ห้า กิโลครับก็มีทางดินให้ลุยแบบออฟโรดมันๆไปแล้วนะครับก็ พอได้แบบหายมันหายคันหายเสี้ยนไปหน่อยครับผม
ในเนินรับแขก โอ้นี่ไง ไม่มีคนอยู่ โอ้ โอ้ วิวสวยนะ จะอยู่ในโหมดโหด <laughs> โอ้โหโหดจริง โหดจริงโหดจังโอ้พระเจ้า เจ้าจวก หินหินหินแล้วก็หิน หินหินหินแล้วก็หินหินหิน ต้องลด enduro แล้วแหละ โอ้โหตอนสอง <laughs> เอ๊ะ ตอนสองผาตัดรอบนี้ก็ไม่รอดครับไม่รอดก็กี้ไปเข้าที่ ที่เขาจัดงานแข่ง enduro นะที่ที่เขาขึ้นไปก่อนอ่ะเขาขึ้นไปถ่ายรูปใช่ไหมเขาให้ดูโอ้โหร่องร่องลึกแบบครึ่งแข้งยันเข่าอะไรเงี้ยแล้วเป็นร่องเล็กๆแต่รถเราขึ้นไปคือแขวนแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครอยู่แล้วข้างบนน่าจะลงกันไปหมดแล้วครับสามสี่ร้อยคันเขายังไม่ได้เกตด้วยครับผมถ้าถ้าเกิดเขาเกตนี่ตรงนั้นก็จะร่องมันจะไม่ลึกก็สามารถพอไปได้ครับผมตรงนี้เนินรับแขกครับแค่ตรงนี้ก็วิวดีแล้วนะนู่นจริงๆ เขาขึ้นกันไปบนยอดสันนู่นครับไต่ไต่ไปนู่นไต่ไต่ไปนู่นโอ้ยตรงนู้นมีหมอกด้วยฝั่งนี้มันเป็นฝั่งด้านหลังครับฝั่งด้านหลังของ ผาตัด อ่าถ้าเกิดขึ้นบนบนสันเขาไปอยู่ตรงผาตัดเนี่ยก็จะมองเห็นวัดผาซ่อนแก้ว พวกคาเฟ่พิโนลาเต้อะไรตรงนั้นนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ครับ เดี๋ยวลงไปหา ที่นอนข้างล่างแถวเขาค้อบรรยากาศดีๆ ก็ตอนเช้าไปหาชมทะเลหมอกดีกว่าครับ แต่ข้างบนนี่ บรรยากาศดีจริงๆเลย เงียบสงบ ก็ตอนนี้ที่เขาค้อมันมีงานดนตรีด้วยนะ <laughs> ครับ
ขึ้นไปยัง
ไม่ได้ขึ้นพี่
เลย
ก็อ่าพอดีพี่ข้างล่างเขาบอกว่าโอ้โหมันร่องมันลึกเกิน
ใช่วันนี้ ประมาณห้าร้อยคันอะขึ้นไป
อืม
มันก็เลยเละเลย
เละแล้วแล้วร่องลึกมากเขาบอกเออ รถผมมัน
ไม่น่าจะได้ครับ
ไม่ ไม่ได้หนัก <laughs> รอต้องรอเขาเกตดิน
ใช่ใช่
ครับ โอเคพี่
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพนู่นแหละเมื่อคืนไปนอนนาแห้วมา
โอ้ อ๋อเสีย เสียเที่ยวเลยขึ้นไม่ได้
ครับ <laughs> ไว้โอกาสหน้าเลย เฮีย เฮียขึ้นเนินหินโอ้ย โอ้โห
หลังจากผิดหวังจากการที่จะขึ้นไปพิชิตผาตัดก็ผมก็ลงมาหาที่พักครับก็แวะเข้ามาดูหลังวัดผาซ่อนแก้วครับจำได้ว่าเคยเห็นมีลานแคมปิ้งอยู่ครับ
เฮ้ยนี่ไงลานแคมปิ้งเจอแล้ว
ขับรถขึ้นมาจากหลังวัดผาซ่อนแก้วก็จะมองเห็นอยู่ตรงซ้ายมือพอดีครับ
บูฮาวฟาร์ม แม่เข้าทางนี้แน่เลย
Blue House Farm Resort ตรงนี้ก็จะมีรีสอร์ทด้วยครับแล้วก็เปิดให้กางเต็นท์ได้ด้วยครับพื้นที่ก็จะเป็นแบบเนินภูเขาครับด้านข้างขวามือก็จะเป็นแบบภูเขาเนินกว้างๆไปเลยแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นมองไปเห็นผาตัดครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเนินเขาขึ้นไปครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมองไปเห็นวิวของวัดผาซ่อนแก้วเลยครับ
โอ้ยดีดี ห้องน้ำตรงไหนล่ะนี่
ทางเข้าก็ค่อนข้างที่จะแคบครับรถสวนกันแทบไม่ได้เลยถ้าเกิดเป็นรถยนต์รถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยนะในส่วนของลานกางเต็นท์ก็จะมีบริเวณกว้างพอสมควรครับก็จะมีแบบเป็นที่ราบครับผมที่ราบและแต่ส่วนมากก็จะเป็นที่ลาดเอียงครับแต่ก็สามารถนอนได้ครับไม่เอียงมาก
โอ้โหที่พักอย่างสวยอืมสวยมากวิวยิ่งสวยหลังวัดผาซ่อนแก้ว
บรรยากาศดีมากครับยิ่งถ้าเกิดเป็นฤดูหนาวนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีแบบทะเลหมอกให้ชมตรงหน้าเต็นท์เราเลยครับแล้วก็จะมีแบบหมอกฟุ้งๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่วันเดินชมบรรยากาศอยู่แป๊บหนึ่งครับฝนก็ตั้งเขาแล้วก็เริ่มโปรยปลายลงมาก็ผมก็รีบกางเต็นท์เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกหนักเนี่ยมันจะกางลำบากครับ กางเต็นท์เสร็จก็ได้เวลาครับประมาณค่ำๆพอดีก็ออกไปหาอะไรกินครับตรงนี้ก็จะมีเซเว่นที่วัดผาซ่อนแก้วอยู่ครับแล้วก็ในชุมชนด้านหลังของวัดผาซ่อนแก้วก็ยังมีร้านอาหารขายอยู่ครับ
มาซื้อข้าวกินครับผมที่
อะไรเนี่ยเซเว่นวัดผาซ่อนแก้ว พอดีมีที่นั่งอยู่ก็เลยนั่งกินตรงนี้เลยครับ ถ้าเป็นกลางวันวิวจะสวยมาก
กินข้าวเสร็จก็กลับมานั่งชมวิวบรรยากาศอยู่นิดหน่อยครับ ตอนยามค่ำคืนลมพัดเย็นๆครับ แล้วก็เข้านอนครับ
นี่หกโมงกว่าแล้วครับ สวัสดียามเช้า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศยามเช้ากัน หมามันมาขโมยไอ้ไส้กรอกไปกินซะละ โอ้ย ไม่มีอะไรเลย <laughs> เก็บของกลับครับ แต่บรรยากาศดีครับยามเช้า นี่ไง นี่ไง แสงแดดกำลังมา
บรรยากาศยามเช้าที่นี่ก็สวยงามเป็นพิเศษเหมือนกันครับ เพราะว่ามองออกไปรอบด้านนี่ก็จะมีภูเขาเยอะแยะเลยครับ ด้านหน้าด้านหลังนี่ก็คือจะเป็นวิวภูเขาทั้งหมดเลยครับ แล้วก็จะมองเห็นพวกรีสอร์ทรอบๆด้านครับ สวยๆ อากาศดีมากครับที่นี่ก็เขาค้อเนาะขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่องอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วก็บรรยากาศทั่วไปเป็นแบบ ภูเขาทิวเขาวิวภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
โซนห้องน้ำครับ มีตั้งสิบห้อง ก็ห่างจากที่กางเต็นท์ก็ตรงนี้ ห้าสิบเมตร ร้อยเมตร ดูในห้องครับ อย่างดีมี
น้ำอุ่นน้ำเย็นให้สามารถเปิดได้เลยน้ำอุ่นฝั่งซ้าย น้ำเย็นฝั่งฟ้า
ห้องน้ำอย่างดี แต่ค่ากางเต็นท์นี่ สามร้อย หรือ สามร้อยห้าสิบ เนี่ยแหละ ก็ได้อยู่นะ
ช่วงเวลาสายๆหน่อยผมก็เก็บเต็นท์แล้วก็ขับรถวนขึ้นมาที่หลังลานกลางเต็นท์ของเราครับซึ่งก็เป็น
แต่ผาตัดอยู่ข้างบนนี
โรงเตี๊ยมสุ่ดขอบฟ้าครับร้านกาแฟตักหมอหรือว่าเป็นคาเฟ่หนึ่งครับที่อยู่
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ นี่นี่นี่ Motorcycle Park
ตรงหน้าผาตัดเลยแล้วก็
ไม่มีคนเลยวนกลับดีกว่า
วิวสวยครับตรงนี้ก็จะมองลงไปเห็น วัดป่าซ่อนแก้วแล้วก็ปิโนลาเต้แล้วก็ถ้าเกิดโอ้ฤดูหนาวแล้วก็มีทะเลหมอกนี่คือสวยมากครับผมเคยมาตอนที่มันมีทะเลหมอกตอนเช้าๆครับสวยมากครับแล้วก็ขับรถวนลงมาที่วัดผาซ่อนแก้วครับมาหาข้าวกินที่ข้างๆวัดครับแล้วก็ชมวิวไปด้วยครับวัดสวยๆครับ
ไปหาข้าวกิน จอดรถตรงไหนได้ครับ
คุณลูกค้าอ่าจอดด้านล่างได้เลยค่ะ ลงข้างล่างข้างล่างจะเป็นที่จอดนะคะ
อ๋อครับ
ลงข้างล่างเลยค่ะ
หลังจากกินขนมจีนเสร็จก็ ติดต่อหาอาจารย์บอยครับเจ้าถิ่นบ้านเขาอยู่เขาค้อเนาะแล้วก็อาจารย์บอยก็ชวนไปขับรถเล่นครับเส้นทางออฟโรดแถวเขาค้อครับชิมลมชมบรรยากาศแล้วก็เส้นทางแบบลุยนิดหน่อยครับมันๆ
อาจารย์บอยบอกว่า สี่สิบห้า นาทีอาจารย์บอยบอกว่าพาขี่รถเล่น สี่สิบห้า นาทีครับ ตีไปชั่วโมงหนึ่งอะทริปกินข้าวเที่ยง
โอ้มาชุดเต็มเลย สวัสดีครับอาจารย์กินอะไรอ่ะพี่
ไก่ย่าง
ได้หมด
ซื้อเป็นกับแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะ
ใช่ใช่พี่เอาง่ายๆเลย
ไป
ไก่ย่างหมูทอด
ได้
โอเค
เบียร์
โอ้ไม่หรอกพี่
อะไรบ้าง
กินเบียร์แต่คึกไม่ไหว เอาน้ำน้ำเปล่าเลยพี่ เอาขนมด้วยเหรอ นี่จานเอาชาไก่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอานี่
เก็บไว้เก็บไว้
เอาไม่ไป
เดี๋ยวค่อยไปกินเดี๋ยวค่อยไปกินกัน
ไปกินตรงไหนอีก
กระเป๋าพอเออเต็มแล้วใช่ไหมเอาไก่มาให้ผมนะ
อ๋อใช่
อืมเดี๋ยว
อย่างเซ็งเขายังไม่เกตทาง โอ้เขาให้ดูเขาให้ดูรูปโอ้โหล่องอย่างนี้เลย โอ้โห เข้าไปคือแขวนกึกเลย มี จี เอส ขึ้นไปอ่ะแล้วก็ขึ้นไปได้ถึงตรงไหนไม่รู้แล้วกลับ <laughs> ไม่ถึง วี ไอ พี หรอก ไล่คำนั้นอะไรสักอย่างเมื่อกี้ นี่ครับเข้ามานิดนึงก็จะเห็น ทุ่งกังหันลมข้างบนอยู่บนสันเขาเลยครับ The Post Cafe ที่เที่ยวมันเยอะมากอ่ะเขาค้อคือ ไปแบบโอ้โห ไม่หมดครับไม่หมด เยอะ แล้วรีสอร์ทนี่เยอะมากเหมือนกัน เออทางดินแล้วจานบอยพามากินฝุ่นสักหนึ่งกลุ่ม กล่องรีมแบบแบบ ความแรงอาจารย์
ใช่ครับ
บิดยกบิดยกเลย
กดรอบ กดรอบ
ทำไมมันชุ่มฉ่ำอันนี้
หยอดจาระบีไว้
อ๋อ
กันชืด
อ๋อ
ไม่จบอะต้องไปทำชุดไฟฮอนด้าแล้วว่ะดูว่า
อืม
อีกหมื่นนึงอ่ะ
เอาไงมันไม่มันไม่ติดมือแบบเป็นมือเลยเหรออาจารย์
เออมันเออมันไม่ดีด
โอ้นี่ชนชนไอ้นี่
เดิมมันมันเข้าแค่ ร้อยสิบสี่
ไม่เข้า
แต่ถ้าปลดรอบมันได้ร้อยสี่สิบอ่ะ
เส้นทางที่เราจะขับรถเล่นกันวันนี้ก็วนรอบๆแถวทุ่งกังหันลมครับ
ตอนมาบ่อยไหม
อืมนานๆทีเข้ามา
อืม
ไม่ค่อยมีเพื่อนมา
โอ้โหกล้องใหญ่เลยยืนข้างรถเหรอ ยืนตรงไหนอ่ะ
อ่าขาทิ้งข้างนึง
ขาพิงข้างนึง
ว้า อย่างเปรี้ยว
และจุดนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งครับผมที่มองเห็นแบบทุ่งกังหันลมแบบเยอะมาก แล้วก็เราก็มาจอดถ่ายรูปกันแล้วก็ออกเดินทางต่อครับ วันนี้เราก็จะเน้นไปที่ทางลูกรังแล้วก็ทางดินครับกลับมาสักพักหนึ่งแล้วก็มาทะลุตรงทุ่งกังหันลมครับเป็นจุดชมวิวทุ่งกังหันลมครับตรงนี้ก็จะมีบรรยากาศรอบด้านมีวิวให้ดูรอบด้านเลยครับผมจะมองเห็นกังหันลมแบบกว้างๆแล้วก็มีทุ่งทิวเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็มี อาหารร้านค้านี่เพียบเลยครับเยอะมาก
อ๋อ สวยสวยสวย อ๋อมีม้าด้วย ไร่หวังกู้ ทุ่งงานทุ่งกังหันลมเขาค้อ ไปไปไหนต่อเออ อ๋อมาเจอทาง คอนกรีตละแอบมีหลุมลึก มีแอบมีหลุมลึก จานบอยมือเดียวเลย โอ้โหมือเดียวเลยเว้ย <laughs> โอ้
ตรงนี้ก็เป็นโค้งแล้วก็เป็นเนินชันครับพวกผมเนี่ยออกมาจากโค้งปุ๊บก็มาจะเอกับพี่เขาคนที่ขับ จี เอส เนี่ยครับ ก็หลบกันไม่ทันก็เลยเสียหลักล้มไปครับ
เดี๋ยวช่วยยกครับเดี๋ยวช่วยยก
This way to บิดวิน yeah yeah This way.
โอเค อะ
เราตามขึ้นไปดูเขาก่อนไหม
ได้ได้พี่
ชันนะตรงเนี้ย
ใช่ตรงนู้นก็โหดอยู่นะ ได้ได้
รอแป๊บนึงก็ดูแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวรอฟังเสียงนะลุง ก็มายังไงวะทางนี้
นั่นน่ะดิ ไม่ใช่คนไทยนะเมื่อคืนผมเจออยู่เขาค้อ
สิงคโปร์ใช่ไหม มาเล
ใช่ แฟนเดินกันยับเลยอย่างงี้
ตรงนี้ชัน
<laughs> ตรงไหน
ตรงนี้เอาลงมาเนี่ย
อ๋อครับ
แล้วนางหมูเล็กๆด้วย
ใช่
ไม่ใช่ปะ <laughs> แต่ไปแล้วเงียบวื้นเสร็จแล้วเงียบปุ๊บเนี่ย
นั่นน่ะดิ
วื้นเสร็จแล้วเงียบอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
แต่เขายกกันได้ไหม
ยกได้
ได้อยู่ฮะ ระดับ จี เอส Trophy
หลังจากยกรถเสร็จพี่แกก็ไปต่อครับ พวกผมก็เลยขับตามขึ้นมาดูครับ ตรงนี้จะเนินจะชันๆหน่อยก็เผื่อมีอะไรให้ช่วยครับ
โอ้โห มายังไงอ่ะมาทางนี้ โอ้โห หลุดหลุดหลุดรอย นิดนึงนิดนึง ได้แล้วได้แล้ว อ๋อขึ้นนู่น ทางชันโหดเลยหลุดลายหลุดลาย โอ้ยดูลายก่อนดีกว่าเนี่ย เนี่ยขาไม่ถึงก็มันจะอย่างเงี้ย
เส้นทางส่วนมากก็จะเป็นเส้นทางภายในสวนของชาวบ้านเขาครับ แล้วก็จะมีเส้นทางออฟโรดพอได้ขี่แบบมันๆครับ
โอ้ โหสัตว์ โอ้โห โหดว่ะ <laughs> โอ้ชันเลยอ่ะ ขามันเชื่อชัดๆ กินข้าวตรงนี้อ่ะเนี่ย ทางดีขี้จะแตกอึกอักอึกอักตรงนี้ที่ประจำอาจารย์
เออชอบมานั่งเล่นนี่แหละ
ได้ขี่รถเล่นด้วยนะ
ใช่ใกล้บ้านด้วย
เฟี้ยวๆตึงๆ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะอาจารย์เส้นไหน
ไม่มีเส้นยังไม่มีชื่อเลยเราตั้งใหม่เลย
นางัว นางัวฮะไม่ใช่เหรอ
อ่าอันนั้นจะเป็นบ้านเล่าลือแต่ตรงเนี้ยยังไม่มีชื่อ
บ้านเราลือ ไม่มีชื่อ
แต่มันมีทางลับอยู่นะเห็นเขาโน้นมั้ย นู่นน่ะ ผมเอาวิบากเข้าไปเนี่ย
อืม
สองชั่วโมงกว่าแล้วมันจะไปสุดปลายนู่นเลยแล้วมองเห็นกังหันลมนี่ยังไปไม่ถึงเลยนะ
โอ้ อืม
เข้าไปข้างในอีกทางเป็นทางหาของป่าชาวบ้าน
โอ้ อืมตรงโน้นเหมือนยังเป็นป่าอยู่เลยนะ
เออ ป่าเลย
ยอด
ขี่รถมาได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็มาถึงจุดที่มาแวะกินข้าวกันครับ ตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร ผมก็ตามจานบอยมาครับ
เที่ยวถึง
เอาอีกแล้ว อีกนิดเดียวอีกแล้ว ไปต่อครับไปต่อ โอ้โห
กินข้าวเสร็จเราก็นั่งชมวิวกันสักพักหนึ่งแล้วก็ได้เวลาไปต่อครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหซ้ายเป็น เหวอีกแล้ว โอ้โห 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 โหดอยู่นะอาจารย์ พอหลังสไลด์แล้ว โอ้ย สไลด์แล้ว รอแป๊บ โอ้ สไลด์ว่ะ ล้อหลังสไลด์แรงมาก โห เฮีย ว้าวว้าวว้าว นี่มันคอกขี้วัวนี่หว่าคอกวัว ปฏิโท ปฏิโท
สำหรับการมาขี่รถเล่นในวันนี้ก็ระยะทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นทางไปสวนของชาวบ้านเขา แล้วก็ผ่านทางสวนแล้วก็ขึ้นเขาลงเขา ตามหมู่บ้านครับ ซึ่งก็เป็นเส้นทางแบบธรรมชาติหน่อย แล้วก็ออฟโรดออฟโรดครับ ได้ทั้งความสนุกความมันเร้าใจอยู่ครับ
อ่า ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับครับสำหรับทริปเขาค้อโอ้โหที่ขี่นี่มีเยอะแยะครับแต่ต้องคนพื้นที่ต้องรู้จักหน่อยถ้าเป็นทางพวก enduro นะเพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะเส้นทางมันเยอะมากคือจำกันไม่ได้ครับต้องให้คนพื้นที่เมื่อกี้ก็ให้เราให้จันบอยนำขับรถเล่นครับทริปกินข้าวเที่ยง เขาค้อตอนนี้อากาศเย็นมากครับกำลังเดินทางกลับแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า